นี่ไงที่ผมมาแนะนำเนี่ย
สาม
ธรรมดา50
ทำไมสาม
พิเศษ60แม่
ก็พี่บิ๊กไม่กิน
พี่ไม่กินพี่จะไปกินข้าวตรงนู้นน่ะ
ใช่
เนี่ยเลือกเมนูอะไรเนี่ยต้มเล้งก็มีเนี่ยนี่ไงตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะ ลูกชิ้นหมูโบราณอ่ะ ขาใหญ่ไข่เยิ้มอ่ะ
พี่ตังไปก่อน
นู่นแม่ นี่ไง เนี่ยกล้วยฉาบเนี่ยกล้วยขนมเนี่ย สัญญาณ เฮ้ย
ข้าวเท่าไหร่อะ
แม่มีเครื่องติดตาม <laughs> แม่มีเครื่องติดตาม ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็เราอยู่กันที่ปั๊มนะครับผม ก็ ปั๊มปักธงชัยครับผม ปั๊มปักธงชัยนะครับเราขึ้นเขาปักมาแล้ว นะครับเราก็มาจอดพักรถ ทานอาหารก่อนนะครับ มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้างครับผม เอากะเพราหมูกรอบจานหนึ่งครับ ทานนี่ครับผม กะเพราหมูกรอบจานหนึ่งทานนี่ อ๋อไม่เป็นไรครับผมรอได้ พอดีผมถ่ายคลิปอยู่ ก็พอดี แม่กินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมแนะนำมาครับ แนะนำมาว่าอยู่ตรงนี้ โอ้ข้างในก็มี ห้องแอร์ก็มีด้วย ระวังกระจก โอ้ดูห้องแอร์ก่อน ห้องแอร์ก็ปกตินะ แต่ห้องข้างในเนี่ยดูโคตรหรูอะ โคตรหรูอะใครเยอะอะ ตรงเนี้ยคนมาพักเยอะคนมาพักรถเยอะ แต่รถเราอะเหรอรถเรา จอดอยู่นู่น นู่นเลย จอดอยู่นู่นครับบริเวณต้นปาล์มฝั่งนู้นอ่ะเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ ที่ผมชี้อยู่อ่ะ ตรงนู้นเลยอ่ะตรงนู้นเลย แต่มีดีแม็กจอดอยู่ อันนี้เขาเรียกว่า อะไรเนี่ย
น้ำข้าวขาหมู
ข้าวหมู ข้าวหมู เกือบจะขึ้นเขาไม่ได้แล้วรถเรา ดีที่ เกียร์ต่ำช่วยชีวิต เพราะว่า ของมันหนักด้วยไง แล้วก็ทั้งเตียงโยแล้วก็แป้นโต๊ะ เพราะว่าตอนนั้นเราบรรทุกมอเตอร์ไซค์ กับไอ้ตู้กระจกมาครับ เพราะมอเตอร์ไซค์มันไม่ค่อยหนักหน่อย
เย็นไม่สวยหน่อยหรือใส่เขา เอา
ก็จะมี วันที่1เนี่ยครับ จะมีงาน อะไรวะ งานพระป่าครับ เดี๋ยวรอติดตามเย็นนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาลองตามกันต่อ ไม่รู้มีอะไรกินบ้าง ก็แม่เราก็ นั่งอยู่ไหน นู่นเลย นู่นเลย ก็ เราเติมน้ำมันมาครึ่งถังไง ประมาณ 1,500
อะไรจ้าอาหารตามสั่งก็มีนะ
42 บาท
กะเพราเนื้อกะเพราทะเล
เอาแบมไม่กินเหรอ
หมูกรอบ กะเพราทะเลรวมกะเพราทะเลรวม
ของใคร
กลับบ้านนะคะใส่กล่อง
ของใคร สั่งให้ใคร
สั่งให้ตัวเองจ่ายให้ด้วย
สั่งกินเอง โอ้ มีการพกพาด้วย
จ่ายให้ด้วยนะ
พี่เอาหมูกรอบอ่ะ เนี่ย
เออจ่ายให้ด้วย หมูกรอบที่ใส่กล่องหรืออะไร
หมูกรอบใส่จานกินนี่ครับผม
จ้าจ้าจ้าแล้วกะเพราทะเลใส่กล่อง
ครับผม กะเพราทะเลใส่กล่องกลับบ้านครับผม
มาเขาขาหมูมาแล้ว
โอ้
เอาแม่หมูกรอบใช่ไหมคะ
โอ้ ได้แล้วผม
น้ำซุปเอาไหมคะ
เอาครับผม เอาครับผม
เอาเลยจ้าทุกคนนะคะ
โอ้ น่ากินครับ เอา ช้อนกระโดด เติมพังครับผม เติมพังครับ กินข้าวครับผม โอ้ น้ำซุป เจ้านี้โคตรอร่อย กินข้าวครับพี่น้อง กะเพราหมูกรอบครับผม ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
จ่ายแยกนะครับ
จ่ายแยก อันนี้ 60
กินข้าวครับพี่น้อง เติมพลังครับผม ลุยกันต่อ 24 ตี 5 6 โมงถึงครับผม โอเคครับ เดี๋ยวก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย